เสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่างรถยนต์หรูสีดำ เงาวาว BMW ดังแผ่วเบาเป็นจังหวะภายในรถ เบาะหนังสีครีมเนียนนุ่มรับกับสรีระของแพรวา หญิงสาววัย 25 ปี ลูกสาวคนเดียวของมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่แห่งประเทศไทย เธอสวมเดรสสีแดงเข้ม ผ้าไหมอิตาลีแหวกขาเล็กน้อย เผยให้เห็นเรียวขาเนียนขาว รองเท้าส้นสูงสีเงินของจิมมี่ชู ประดับเพชรระยิบระยับ มือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ไอโฟน 15 โปรแม็กซ์สีดำ ขณะที่อีกข้างจับสร้อยเพชรที่คอราวกับกำลังครุ่นคิดบางอย่าง แสงไฟจากถนนสะท้อนลงบนใบหน้าเรียวหวาน ผมยาวสีน้ำตาลช็อกโกแลตลอนอ่อนๆ ตกลงมาที่ไหล่เล็กน้อย แพรวา คุณต้องไปเจอพี่ธีรพัฒน์นะ ลูกชายของคุณวิชัย เขาเหมาะสมกับเธอที่สุด เสียงของคุณหญิงกมลพันธ์ผู้เป็นมารดาดังก้องในความคิด แพรวาถอนหายใจยาว พลิกโทรศัพท์ในมือดูรายชื่อที่ยังไม่ได้ตอบกลับ เธอไม่ได้อยากแต่งงานกับใครเพื่อธุรกิจ ทันใดนั้นเสียงเบรกดังเอี๊ยด รถสะดุดแรง แพรวาร้องกรี๊ด มือปล่อยโทรศัพท์ตกพื้น คนขับรีบหันมามองเธอด้วยความตกใจ คุณแพรวา เป็นอะไรไหมครับ เธอกุมหน้าผากตัวเองก่อนจะเงยหน้าขึ้น รถจอดอยู่หน้าคลินิกเล็กๆแห่งหนึ่ง ประตูไม้สีน้ำตาลเข้ม มีป้ายแกะสลัก เจ สไมล์เดนทัลคลินิก ภายในคลินิกตกแต่งสไตล์มินิมอล ลอฟต์ ผนังปูนเปลือยสลับกับไม้สีอ่อน โซฟาหนังสีน้ำตาลเข้มตั้งอยู่มุมห้อง ถัดไปเป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับที่มีไฟ warm white ส่องสว่างกำลังดี บรรยากาศเงียบสงบมีกลิ่นหอมอ่อนๆของลาเวนเดอร์ปะปนกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ประตูเปิดออกพร้อมเสียงกระดิ่งเล็กๆ หญิงสาวในชุดเดรสสีแดงเดินเข้ามาด้วยท่าทางไม่พอใจนัก มีหมออยู่ไหมคะ ฉันรู้สึกปวดฟันมาก เสียงทุ้มต่ำแต่เย็นชาเอ่ยตอบจากด้านใน เชิญนั่งรอสักครู่ครับ ชายหนุ่มร่างสูงโปร่งเดินออกมาจากห้องตรวจ หมอเจ หรือ เจต เจ้าของคลินิกผู้มีเสน่ห์ลึกลับ สวมเสื้อกาวน์สีขาวสะอาดทับเสื้อเชิ้ตสีดำพอดีตัว กางเกงสแล็กสีเข้มเข้ารูป รองเท้าหนังสีดำขับรับกับบุคลิกสุขุม ใบหน้าคมคาย โหนกแก้มเด่น คิ้วเข้มดวงตาดำสนิทเย็นชาและเฉียบคม จมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากเรียวได้รูป เส้นผมสีน้ำตาลเข้มจัด ทรงผมเซอเล็กน้อย แพรวามองเขาด้วยความแปลกใจเล็กน้อย เธอไม่เคยเห็นหมอฟันที่หล่อขนาดนี้มาก่อน ทว่าแววตาของเขากลับไม่มีแววสนใจเธอเลยสักนิด อ้าปากหน่อยครับ หมอเจพูดเสียงเรียบ พลางสวมถุงมือยางสีขาว แพรวาชะงักก่อนจะทำตามอย่าง ไม่เต็มใจนัก คุณฟันคุดขึ้นผิดตำแหน่งอาจต้องถอน ฮะ ไม่ค่ะ ฉันไม่ถอนเด็ดขาด หมอเจถอนหายใจเบาๆ งั้นก็ต้องทนปวดต่อไป แพรวาหน้าบึ้ง คิดว่าหมอคนนี้ช่างเย็นชา และไม่มีมารยาทเอาเสียเลย บรรยากาศยามเช้า ภายในเจสไมล์เดนทัลคลินิก ดูสงบเหมือนเช่นทุกวัน แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่ กระทบกับผนังปูนเปลือยและเฟอร์นิเจอร์ไม้สีอ่อนที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย เสียงนาฬิกาแขวนเหล็กสีดำแบบวินเทจดังเป็นจังหวะเบาๆ เคล้ากับเสียงเครื่องมือปรับอากาศที่พัดลมเย็นสบาย หมอเจยืนพิงโต๊ะตรวจ กอดอกพลางมองแฟ้มคนไข้ ผิวขาวอมแทนของเขาดูคมเข้มยิ่งขึ้นภายใต้เสื้อกาวน์สีขาวสะอาดที่ปล่อยชายเสื้อเล็กน้อย เผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตสีกรมเข้ารูป กางเกงสแล็กสีเทาเข้มและรองเท้าหนังสีน้ำตาลเข้ากับลุคสุขุม มือข้างหนึ่งยกขึ้นดันแว่นสายตากรอบเงินก่อนจะถอนหายใจ เสียงกระดิ่งที่หน้าประตูดังขึ้น คุณแพรวานัดไว้นะครับ เชิญด้านในได้เลย เสียงพนักงานต้อนรับเอ่ยขึ้น ประตูเปิดออกพร้อมเสียงส้นสูงกระทบพื้นไม้สีเข้ม แพรวาปรากฏตัวในชุดเดรสสีขาวปักลายลูกไม้ละเอียด แนบเนื้อพอดีรูปร่าง เผยให้เห็นช่วงไหล่ขาวเนียนและลำคอระหง ผมยาวลอนสีน้ำตาลช็อกโกแลตถูกเกล้าเป็นมวยต่ำอย่างประณีต ต่างหูเพชรเล็กสะท้อนแสงไฟนวลรอบตัว เธอเดินเข้ามาด้วยท่าทีสง่างาม แต่ดวงตาฉายแววไม่พอใจ หมอคะ ฉันคิดมาทั้งคืนแล้ว ฉันไม่ถอนฟันแน่นอน มีวิธีอื่นไหม หมอเจเงยหน้าจากแฟ้มคนไข้ มองเธอนิ่งๆก่อนจะพูดเสียงเรียบ มีครับ แต่มันอาจจะเจ็บมากกว่าถอน แพรวาหน้าชา หมอขู่ฉันเหรอคะ ผมแค่ให้ข้อมูลตามจริง หมอเจพูดพลางถอดแว่นออก วางไว้บนโต๊ะและขยับเข้ามาใกล้ แพรวากลืนน้ำลายลงคอ สัมผัสได้ถึงไออุ่นจากร่างสูงที่อยู่ใกล้เกินไปเล็กน้อย เธอเบือนหน้าหนี งั้นฉันขอคิดอีกที ฉันจะไม่ทนเจ็บถ้าไม่จำเป็น หมอเจยิ้มมุมปากก่อนจะถอยหลัง ตามใจครับ แต่ถ้าปวดมาก กลับมาได้เสมอ บรรยากาศยามเย็นในกรุงเทพเริ่มเปลี่ยนเป็นโทนสีส้มอมชมพู พระอาทิตย์คล้อยต่ำลงหลังตึกสูงระฟ้า แสงสีทองสะท้อนผ่านกระจกของอาคารทันสมัย ทำให้เมืองใหญ่ดูอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้ริมถนน ส่งเสียงกรอบแกรบเบาๆ แพรวาอยู่ในคาเฟ่หรูใจกลางเมือง ที่ตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศส พื้นหินอ่อนขาวสะอาดสะท้อนแสงไฟระยิบระยับจากโคมแซนเดอเลีย ผนังสีครีมอ่อนประดับด้วยกรอบรูปทองคำสลักลวดลายละเอียด โต๊ะไม้โอ๊กเรียงตัวเป็นระเบียบ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ ยกเว้นเพียงสิ่งเดียว หมอเจที่นั่งอยู่ตรงหน้า ด้วยสีหน้าเรียบเฉย สาวหล่ออยู่ในชุดสูทลำลองสีเทากราไฟต์ เสื้อเชิ้ตสีดำกระดุมเปิดเล็กน้อย เผยให้เห็นแนวไหปลาร้าอ่อนๆ ผมสีน้ำตาลเข้มถูกเซ็ตอย่างไม่ตั้งใจ แต่กลับดูดี ดวงตาคมกริบจับจ้องมาที่เธออย่างอ่านไม่ออก ผมได้รับคำเชิญจากเพื่อน และบังเอิญเห็นคุณนั่งอยู่ หมอเจพูดเสียงเรียบ สายตาเหลือบไปที่เค้กช็อกโกแลตมูสที่อยู่ตรงหน้าแพรวา คุณชอบกินของหวาน แต่กลัวหมอฟันงั้นเหรอ แพรวาทำหน้ามุ่ย มันเป็นเรื่องคนละอย่างกันนะคะ ฉันไม่ได้กลัวหมอฟัน แค่ไม่อยากถอนฟันเฉยๆ หมอเจหัวเราะในลำคอเบาๆ งั้นถ้าแพ้เกมนี้ คุณต้องถอนฟันที่คลินิกผม แพรวาชะงัก เกมอะไร หมอเจหยิบไพ่สำรับเล็กๆ ที่ร้านเตรียมไว้สำหรับลูกค้าออกมา แล้วสับไพ่อย่างชำนาญ แค่เกมง่ายๆ ใครเปิดไพ่แต้มสูงกว่าเป็นฝ่ายชนะ คุณกล้าเล่นไหม แพรวาลังเลก่อนจะพยักหน้า ตกลง แต่ถ้าฉันชนะหมอต้องเลี้ยงขนมฉันตลอด1 สัปดาห์ หมอเจยิ้มมุมปาก ดีลครับ บรรยากาศของคาเฟ่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเล็กน้อยเมื่อทั้งคู่เริ่มเล่นเกม มือเรียวสวยของแพรวาหยิบไพ่อย่างมั่นใจ ขณะที่หมอเจยังคงสงบนิ่งไร้อารมณ์ ไพ่ใบสุดท้ายถูกเปิดออก แพรวาหรี่ตามองก่อนจะร้อง เย้ ฉันชนะ หมอเจเอนหลังพิงเก้าอี้ ดวงตาลึกซึ้งสบกับเธอ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณชนะจริงๆ หรือแค่ต้องการให้ผมอยู่ใกล้ๆอีกหน่อย แพรวาชะงัก ใบหน้าร้อนผ่าวโดยไม่รู้ตัว เสียงเพลงแจ๊สเบาๆ ลอยคอไปกับบรรยากาศของบาร์ลับบนชั้นดาดฟ้า ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางตึกสูงของกรุงเทพ ผนังอิฐเปลือยตกแต่งด้วยแสงไฟนีออนสีทองที่สะท้อนลงบนโต๊ะไม้สีเข้ม เสียงน้ำแข็งกระทบแก้วค็อกเทลเป็นจังหวะเบาๆ ผู้คนพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและรอยยิ้มที่ซ่อนเร้นความลับ แพรวานั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ในชุดเดรสสีน้ำเงินเข้มเปิดไหล่ ผ้าซาตินเรียบลื่นแนบเนื้ออย่างงดงาม ปล่อยให้แสงไฟอุ่นๆสะท้อนเงาวับบนเรือนร่าง ผมลอนสีน้ำตาลช็อกโกแลตถูกปล่อยยาว ทอดผ่านแผ่นหลังเนียนขาว ต่างหูเพชรเล็กระยิบระยับทุกครั้งที่เธอขยับตัว หมอเจยืนพิงเคาน์เตอร์ด้านข้าง ใส่เสื้อเชิ้ตสีดำพับแขนถึงข้อศอก กางเกงสแล็กสีเดียวกันรับกับรูปร่างสูงโปร่ง แสงไฟจากด้านหลังทำให้เสี้ยวหน้าของเขาดูคมเข้มยิ่งขึ้น เสียงแก้วกระทบโต๊ะเบาๆ ขณะที่เขาวางเครื่องดื่มลงตรงหน้าแพรวา เลิกมองฉันแบบนั้นสักที หมอคิดอะไรอยู่กันแน่ แพรวาหรี่ตามองเขา ขณะจิบมาร์ตินี่สีอำพันในมือ หมอเจยิ้มมุมปาก ผมแค่สงสัยว่าคุณกำลังหนีอะไรอยู่มากกว่า แพรวาชะงักก่อนจะหัวเราะ ฉันไม่ได้หนีอะไรทั้งนั้น แค่อยากดื่มให้สบายใจ แล้วหมอล่ะ มาทำอะไรที่นี่ บางทีอาจจะมาตามดูคนไข้ที่ไม่ยอมถอนฟัน หมอเจเอนตัวเข้าใกล้เล็กน้อย เสียงของเขาเบาจนแทบเป็นเสียงกระซิบ แพรวาสูดลมหายใจเข้าเล็กน้อย ก่อนจะจ้องเขานิ่ง หมอจะตามฉันไปทุกที่เลยหรือไง ถ้าคุณยังคงหลีกเลี่ยงความจริง ผมคงต้องอยู่ใกล้ๆ เพื่อเตือนคุณอยู่เสมอ ดวงตาคมกริบของเขาจับจ้องราวกับอ่านใจเธอออก บรรยากาศรอบตัวเงียบไปชั่วขณะ แสงไฟนีออนกระพริบสะท้อนลงบนดวงตาของทั้งคู่ ราวกับกำลังเล่นเกมที่ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ ฝนตกปรอยๆ ยามค่ำคืน ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยเมฆ ไฟถนนส่องแสงสะท้อนกับพื้นเปียกชื้นเป็นประกายระยิบระยับ บรรยากาศรอบตัวเย็นสบาย แต่กลับแฝงไปด้วยความตึงเครียดที่มองไม่เห็น แพรวายืนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมถนน สวมเสื้อโค้ทสีครีมตัวยาว คลุมชุดเดรสสั้นสีไวน์แดง ปลายเดรสเปียกน้ำเล็กน้อยเพราะฝนโปรยปราย รองเท้าส้นสูงของเธอสะท้อนเงาไฟถนนเป็นเงาวาว ผมลอนสีน้ำตาลเข้มของเธอเปียกชื้นเกาะไหล่ ดวงตาสั่นไหวขณะมองชายหนุ่มตรงหน้า หมอเจยืนอยู่กลางสายฝน เสื้อเชิ้ตสีดำแนบเนื้อจากความเปียกชื้น กางเกงสแล็กสีเดียวกันเปียกปอนไปหมด แต่เขากลับไม่ได้สนใจมันเลยแม้แต่น้อย เขาแค่จ้องเธอ ดวงตาคมกริบสะท้อนประกายของแสงไฟถนน แพรวา คุณตั้งใจจะหนีผมไปถึงเมื่อไหร่กันแน่ เสียงของหมอเจไม่ดังนัก แต่กลับก้องสะท้อนในค่ำคืนเงียบสงัด แพรวากัดริมฝีปากแน่น ฉันไม่ได้หนี ฉันแค่ไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ เธอกำมือแน่น รู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่ติดขัด หมอเจถอนหายใจก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ แม้ฝนยังคงโปรยลงมา แต่เขาไม่สนใจเลยสักนิด งั้นบอกผมมา คุณรู้สึกยังไงกับผมกันแน่ แพรวาหลบตา ดวงตาของเธอวูบไหวก่อนจะเอ่ยเสียงเบาๆ ฉันกลัวว่าถ้าฉันยอมรับความจริง แล้วฉันจะต้องเจ็บอีก หมอเจมองเธอเงียบๆ ก่อนจะยกมือขึ้นมาสัมผัสใบหน้าเธอเบาๆ ผมจะไม่ทำให้คุณเจ็บ ผมสัญญา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาผสมกับสายฝน แพรวาเม้มปากแน่นก่อนจะตัดสินใจยื่นมือไปจับมือของเขาแน่น สายลมเย็นพัดผ่านระเบียงชั้นสูงของคฤหาสน์ตระกูลวิชานันท์ ท้องฟ้าถูกแต่งแต้มด้วยดวงดาวพร่างพราย ขณะที่พระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่เหนือท้องฟ้า แสงนวลส่องกระทบกับพื้นหินอ่อนสีขาวสะอาด ทำให้บรรยากาศโดยรอบดูเงียบสงบและน่าหลงใหล แพรวายืนอยู่ริมระเบียงในชุดเดรสลูกไม้สีขาวบางเบา ผ้าพลิ้วไหวไปตามสายลม ผมสีน้ำตาลช็อกโกแลตยาวสยายรับกับใบหน้าหวานละมุน ดวงตาคู่งามจับจ้องไปยังเส้นขอบฟ้าที่มืดสนิท ทำไมถึงออกมายืนตรงนี้คนเดียว เสียงของหมอเจดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันกลับไปช้าๆ พบว่าเขายืนอยู่ที่ประตูระเบียงในชุดสูทสีดำเรียบหรู แม้ว่าเสื้อเชิ้ตสีขาวภายในจะปลดกระดุมบนออกสองเม็ด แต่ภายรวมของเขายังคงดูสง่างามไร้ที่ติ ดวงตาคมจ้องเธอด้วยสายตาที่อ่านยาก แพรวายิ้มบาง ฉันชอบที่นี่ มันเงียบดี ทำให้ฉันได้คิดอะไรหลายๆอย่าง หมอเจเดินเข้ามาใกล้ จนระยะห่างระหว่างเขากับเธอแทบไม่มีอยู่ แล้วคิดเรื่องอะไรอยู่ เธอเม้มปากเล็กน้อยก่อนจะพูดเสียงแผ่ว เรื่องของเรา ฉันกลัวว่าถ้าฉันเดินต่อไป ฉันจะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก หมอเจเอื้อมมือไปแตะไหล่เธอเบาๆ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงก็อาจนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ได้นะ แพรวา คุณเชื่อใจผมได้ไหม เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาที่สะท้อนแสงจันทร์ของเธอสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด ฉันอยากเชื่อ แต่ฉันกลัวว่ามันจะสายไปแล้ว หมอเจจับมือเธอแน่นขึ้น ดวงตาของเขามั่นคง ไม่มีคำว่าสาย ถ้าหัวใจของเรายังตรงกัน แพรวาสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในความอบอุ่นที่มือของเขามอบให้ คฤหาสน์วิทยานันท์สว่างไสวจากแสงไฟระย้าหรูหรา เสียงเพลงแจ๊สเบาๆคลอไปกับเสียงพูดคุยของแขกเหรื่อในงานเลี้ยงหรูประจำปีของตระกูล ทุกคนล้วนแต่งกายในชุดทางการ เครื่องประดับระยิบระยับสะท้อนแสงไฟ สร้างบรรยากาศหรูหราราวกับงานราตรีในเทพนิยาย แพรวาสวมชุดเดรสเกาะอกสีแดงเพลิง ตัวกระโปรงพลิ้วไหวราวกับเปลวไฟยามเธอเคลื่อนไหว ปลายนิ้วเรียวจับแก้วไวน์คริสตัลไว้แน่น ดวงตาคู่งามกวาดมองแขกในงาน แต่ความสนใจของเธอกลับจดจ่ออยู่ที่บุคคลเพียงคนเดียว หมอเจในชุดทักซิโด้สีดำเดินแหวกฝูงชนเข้ามาอย่างสง่างาม แม้จะไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาของเขากลับตรึงเธอไว้ราวกับต้องมนต์ คุณไม่เบื่อเหรอ กับการต้องอยู่ท่ามกลางคนพวกนี้ เสียงของหมอเจดังขึ้นเบาๆ เมื่อเขามาหยุดยืนอยู่ข้างเธอ แพรวาหันไปสบตาเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนริมฝีปากสีแดงสด ฉันชินแล้ว นี่คือชีวิตที่ฉันถูกเลี้ยงมาให้เป็น หมอเจมองเธอด้วยแววตาลึกซึ้ง แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่คนอื่นคาดหวังเสมอไป เธอหัวเราะเบาๆ แต่มันกลับแฝงด้วยความเศร้า และถ้าฉันเลือกจะเป็นตัวเอง คุณคิดว่ามันจะมีที่สำหรับฉันหรือเปล่า เขาไม่ตอบในทันที แต่กลับยื่นมือมาขอเธอเต้นรำแทน แพรวาชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะวางมือบนฝ่ามืออบอุ่นของเขา ท่ามกลางเสียงดนตรี ทั้งสองเริ่มเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ ราวกับมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่อยู่ในห้องนั้น เสียงฟ้าร้องกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าเหนือกรุงเทพ เมฆดำทะมึนปกคลุมไปทั่ว พร้อมกับสายฝนที่โปรยปรายลงมาราวกับสะท้อนความรู้สึกวุ่นวายในใจของแพรวา เธอยืนอยู่ใต้ชายคาของคฤหาสน์ มองสายฝนที่ตกกระทบพื้นด้วยแววตาสับสน ร่างสูงของหมอเจปรากฏขึ้นจากทางเดินหินด้านนอก เสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาเปียกชุ่มแนบเนื้อ กางเกงสแล็กสีดำชุ่มไปด้วยน้ำฝน ผมที่เคยเซ็ตอย่างเรียบร้อยกลับเปียกลู่ลงกับหน้าผาก แต่ดวงตาคมเข้มยังคงจ้องเธอแน่วแน่ คุณหนีผมไม่ได้หรอก แพรวา น้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ แพรวากำมือแน่นก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับเขา ฉันไม่ได้หนี ฉันแค่ไม่แน่ใจว่าฉันควรทำยังไงต่อไป หมอเจก้าวเข้ามาใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงไอร้อนจากตัวเขา แม้ว่ารอบกายจะหนาวเย็นเพราะสายฝน แล้วอะไรที่ทำให้คุณลังเล ผมหรือว่าความกลัวของคุณเอง แพรวากัดริมฝีปาก ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกปั่นป่วน ฉันไม่อยากเจ็บอีกแล้ว เจ ฉันกลัวว่าเรื่องของเราจะเป็นแค่ความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง เขาเอื้อมมือไปแตะใบหน้าของเธอเบาๆ สัมผัสของเขาทำให้เธอสั่นสะท้าน ถ้าคุณกลัว ผมก็จะกลัวไปกับคุณ แต่ขอแค่คุณอย่าผลักไสผมออกไป เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลบด้วยเสียงฟ้าผ่า ทันใดนั้นหมอเจก็ดึงเธอเข้ามากอดแน่น ปล่อยให้สายฝนโปรยปรายลงมาบนร่างของทั้งสองคน ภายในห้องทำงานของหมอเจ กลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อจากโรงพยาบาล เสียงเครื่องปรับอากาศดังแผ่วเบา ขณะที่สายฝนภายนอกยังคงโปรยปรายกระทบกระจกบานใหญ่ แพรวายืนอยู่กลางห้อง ดวงตาขวาดมองไปยังเอกสารกองโตบนโต๊ะทำงานของหมอเจ หมอเจนั่งอยู่หลังโต๊ะ ใบหน้าหล่อเหลาของเขาฉายแววเคร่งเครียด เสื้อกาวน์สีขาวพาดอยู่บนพนักเก้าอี้ เผยให้เห็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนที่พับแขนขึ้นถึงข้อศอก เส้นเลือดที่ข้อมือและปลายนิ้วของเขาเด่นชัดยามที่เขากำปากกาแน่น คุณแน่ใจใช่ไหมว่าต้องทำแบบนี้ แพรวาถามเสียงเบา หมอเจเงยหน้าขึ้นมองเธอ แววตาของเขาลึกซึ้ง ผมต้องทำ เพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยชีวิตพ่อของคุณได้ แพรวากัดริมฝีปากแน่น ความจริงที่ว่าเธอไม่มีทางเลือกมันหนักอึ้ง เธอก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะจนสามารถมองเห็นเส้นกรามของเขาที่ขึ้นชัดเจนเมื่อเขากำลังใช้ความคิด แต่ถ้ามันทำให้คุณต้องเสี่ยง ฉันไม่อยากให้คุณทำเลย เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล หมอเจยิ้มมุมปาก บางครั้งการเสี่ยงก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ถ้ามันหมายถึงการช่วยคนที่เรารัก หัวใจของแพรวาเต้นแรงขึ้น เธอรู้ดีว่าหมอเจไม่ได้หมายถึงแค่พ่อของเธอเท่านั้น แต่เขากำลังพูดถึงเธอด้วย เธอเดินเข้ามาใกล้อีกก้าวก่อนจะยื่นมือไปแตะหลังมือของเขาที่วางอยู่บนโต๊ะ หมอเจสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่ได้ขยับออก เขามองมือของเธอที่สั่นเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆพลิกฝ่ามือขึ้นกอบกุมมือเธอไว้แน่น ค่ำคืนในกรุงเทพถูกแต่งแต้มด้วยแสงไฟจากตึกสูงและเสียงรถราที่สลับกันไปมา แพรวายืนอยู่บนระเบียงของเพนท์เฮาส์สูงเสียดฟ้า สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของเธอ ขณะที่ดวงตากลมโตมองไปยังวิวเมืองเบื้องล่างอย่างเหม่อลอย เสียงประตูเลื่อนเปิดเบาๆ หมอเจก้าวออกมา เขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกับกางเกงสแล็กสีดำ สาบเสื้อเชิ้ตถูกปล่อยออกเล็กน้อยเผยให้เห็นกระดูกไหปลาร้าที่เด่นชัด แววตาของเขามุ่งตรงมายังเธอ ราวกับต้องการสื่อความหมายที่เก็บไว้ในใจมานาน หนาวไหม เสียงของเขานุ่มลึกและอบอุ่น แพรวายิ้มบางๆ พลางส่ายหน้า ไม่หรอกค่ะ ฉันแค่กำลังคิดอะไรบางอย่าง หมอเจเข้ามาใกล้ จนไออุ่นจากตัวเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ผมขอโทษที่ทำให้คุณต้องเผชิญกับเรื่องทั้งหมดนี้คนเดียว เธอหันมามองเขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว คุณอยู่ตรงนี้เสมอไม่ใช่หรอ หมอเจยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะยื่นมือไปแตะเส้นผมของเธอเบาๆ แล้วคุณล่ะ หัวใจของคุณยังลังเลอยู่หรือเปล่า แพรวาหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ฉันเคยกลัว แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องการอะไร เธอเปิดเปลือกตาขึ้น ก่อนจะก้าวเข้าไปใกล้เขาอีกนิด ปลายจมูกของทั้งสองแทบจะแตะกัน หมอเจมองเธอด้วยแววตาลึกซึ้ง มือของเขาเลื่อนไปกุมมือเธอไว้แน่น ผมรักคุณ แพรวา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หัวใจของแพรวาเต้นแรงราวกับเสียงของเขาสะท้อนก้องไปทั่วร่างกาย เธอค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าของเขา ก่อนจะกระซิบตอบเบาๆ ฉันก็รักคุณค่ะ หมอเจ ทันใดนั้นแสงไฟดอกไม้ไฟจากตึกข้างเคียงพลันจุดประกายขึ้นบนท้องฟ้า แพรวายิ้มกว้างขณะที่หมอเจดึงเธอเข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่น ท่ามกลางแสงสีของเมืองที่สว่างไสวเป็นพยานรักของพวกเขา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ